สี่
โอ้
ห้า หก เจ็ด
พริกวางเลย ยังสดสะใจครับ นี่ โอ้ แซ่บ
ละ
Very good, very good, good.
นี่ไงกัน
สดเลย กินเบิดมื้อนี้
แซ่บ
มันบ่ทันกันมึงยานะ <laughs> ต้องวางเลย
เร็วเด้อ อย่าเข่าเลยเด้อนะ
อยากเด้ คักหน่อยเนาะ
ครับ ครับ
สุดยอด
ยอด ดึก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 เลยนี่
จานนี้วุ่นๆ นะ เปลี่ยนจาน
เปลี่ยนจาน
จานนี้แซ่บเลย เอาเว้ย มันแซ่บหม่องมันวุ่นเนี่ยแหละครับ กินเข้าไปในปากมันเป็นแบบตุ๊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 บ
โอ้ย มะนาวต้องเยอะ
ๆ ไปแล้ว โอ้ กะปิสิบ่เบิด บ่ เฮาบ่ได้ข้ามไปเอาอีก
<laughs> ได้ข้ามไปแล้ว อื้อหือ พริก เอ้าเว้ย เสียงยำไหม ดูพริกก่อน ดูพริกก่อน โอ้ย สี่หน่วย
วางเลย
วางเลย
บีบไปเลย
จัดไปครับ โอ้ย คำนี้ อื้อหือ
สุดยอด มาครับ มา
กินนำกันเนาะ อื้อหือ โอ้โห คำนี้ อื้อหือ แซ่บอีหลีครับ แซ่บอีหลี ต้องมาชิม มาเที่ยวหากันครับผม
ที่หนึ่งเลย
มา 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 มา
ปิดท้ายบ่
ปิดท้ายเด้ ครับ เอากัน เอามา ปิดท้าย ปิดท้าย
แล้วก็ได้ยกซดเท่านั้นล่ะ
เบิดแล้ว สองจานครับผม เบิด
เรียบร้อย หนึ่ง สอง
เอ๊ะ
สาม สี่
โอ้
ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12
ยังก็พริก
12 เม็ด
โอ้
ถ้าพี่จะใส่หรือ
เอาแบบซกเล็กเข้ากันเลยตัวนี้
แม่น
อันนี้เป็ดนะฮะ มะนาวบีบหรือเปล่า
บ่ ซกเล็ก ซกเล็ก
ซกเล็กครับ
มา
อ่ะ
สุดท้ายอีหลีบ่เต้น
นี่เลย สาใจ โอ้ คำเดียวเนี่ย
คำเดียวเลยเนาะ
ห่วย บ่กินพริกกับกะปิรสวันนี้ โอ้
นี่ว่ากินโชว์บ่เนาะ
กินโซ่คุณผู้ชม กดไลค์กดแชร์ไปเด้อคลิปนี้
สิเบิดหมากบ่ มาครับ เน้นๆ
ครับ ครับ อ่ะ เน้นๆ ฮะ ท่อน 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 อื้อหือ จะหยำไหม โอ้โห
บ่ได้คายเด้อ
กินแท้แล้วติ
นิดนึงนะ
แซ่บ